อ๋อ
เอ้ยอันนี้เอาฟิตเพิ่มมาสองตัวเลยโอ้
สาม อันนี้ซื้อใหม่
ไม่ตัวตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวเพิ่มมาสองตัว
อันนี้ฟิวซื้อให้ ดูดิมันผูกโบด้วย อันนี้ก็น่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
ใช่แล้ว
และนี่นะคะก็จะเป็นครั้งที่สองของเรานะคะที่ได้มานะคะทุกคนก็คือรอบก่อนอะเราน่าจะมาเมื่อ
ตุลา
เจ็ดยังเด็ก เจ็ดแปดปีที่แล้ว
ใช่แล้วมันเป็นช่วงธีมฮาโลวีนรอบนี้เรามาธีมคริสต์มาส
ใช่แล้วแล้วก็วันนี้นะคะเรามาด้วยกันสี่คนนะคะแต่ว่าพ่อเนี่ยไม่ได้มานะคะเป็นจากพ่อเป็นพี่หนูแดงก็คือลูกพี่ลูกน้องเรานั่นเอง
ถูกต้องแล้วก็
ค่ะ
ก็คือ
งบทริปนี้ประมาณหมื่นห้าไม่รวมกินนะทุกคนกับรวมของฝากแต่ว่าเราก็ได้นอนในดิสนีย์แล้วก็ได้เข้าดิสนีย์พร้อมกับตั๋วไปกลับแล้ว
นั่นแหละ ใช่แต่ว่าที่พ่อไม่ได้มานะคะเพราะว่าพ่อต้องดูร้านต้องดูธุรกิจนะคะทุกคนที่ประเทศไทย
คิดว่าพ่อเป็นเก๋าเลยไม่มา
ก็เกือบเหมือนกันเพราะว่าตอนมาก็เกือบหลับเพราะกินยาเกา
ใช่
ไม่เพราะว่ากินบะหมี่เป็ดไปนะคะทุกคนนั่นแหละก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงหน้าทางเข้าแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปข้างในกันแต่ว่าตอนเนี้ยเป็นเวลา
อ๋อ แปดโมง
ใช่จะแปดโมงนะคะทุกคนของที่ฮ่องกงนะไม่ใช่ที่ไทยที่ไทยก็ประมาณหกโมงแต่เจ็ดโมงนะคะ
ค่ะ
มันห่างกันชั่วโมงหนึ่งไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูตั๋วข้างในเพิ่มดีกว่าคืออันเนี้ยจองมาแล้วแต่ว่าอยากไปดูบัตรที่มันเข้าก่อนหนึ่งชั่วโมง
ได้ค่ะ
โอเคงั้นไปกัน
ไป นี่นะคะ เราเข้ามาในดิสนีย์แลนด์แล้วนะ ฟิล์มฟิวเขาก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่ ว้าว โอ้ เยอะมาก
เข้าปากมาแล้ว
เป็นไง
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนคือตอนนี้เราจะไม่รีบไป
เป็นไง
Frozen แล้วเพราะรู้สึกว่ายังไงมันก็รอเยอะอยู่ดี
อ่า
เราก็เลยจะเปลี่ยนแผนไปที่ คือเราจะไปเน้นถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคนเน้นถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่แต่อย่างตอนนี้มันก็มีหัวนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปช็อปใหญ่แล้วกัน
อ๋อ ใช่ไปเชิญไป
ตอนนี้คือเหมือนคนเขาล่อถ่ายรูปกับ
โอ้
character นะคะ
อ๋อ ถ่ายไหมคะ
ใช่โอ้คนเยอะไม่เอาดีกว่า อาจจะยัง
<laughs> มิกกี้ มิกกี้ บรรยากาศในดิสนีย์นะคะธีมคริสต์มาส นี่ มันก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะ
นี่ร้านวัฟเฟิล เปิดมาคือเจอวัฟเฟิลเลย
เหรอ
ใช่แต่ว่าเราอ่ะจะไปร้านนี้ก่อน
ไปดูเครื่องหัวก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วสมมติน้องฟิวจะเอามาถ่ายข้างนอกเลย
ได้ได้โอเค
เพราะว่าตอนนี้น้องฟิวต้องรีบถ่ายก่อนที่กล้องมันอ่ะจะ blank นะคะทุกคน
อ่าฮะ
พี่ฟิล์มเดินกับพี่แดงเลยนะหนูเดินกับแม่ ไปค่ะทุกคน ไปทุกคน ตาดา convenience shopping นะคะ ไปค่ะแม่เดือนเขาแบ่งสองช่องแล้วก็แบ่งสองช่อง
ไป อ่า
โอ้ยคือเป็นเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากแล้วฟิลชอบ
ว้าวว้าวฟิว
อุ้ยน่ารัก
สีน่ารักมากเลยอะ
เป็นสีพาสเทลนะคะน่ารักมากอุ้ยเป็นตัวเล็กๆอันนี้คือ
เออ นี่
เจ็ดสิบฮ่องกงดอลลาร์นะคะ
เอา
แม่แต่เราไปดูเครื่องหัวก่อนเราอย่าเพิ่งกังวลกับไว้
อ่ะได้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 
เราต้องได้เครื่องหัวก่อนนะคะทุกคน
ฮะไม่งั้นถ่ายรูปไม่สวยใช่ไหม
คือ อุ้ยนี่ไงที่น้องฟิวอยากได้ ขาวๆอย่างเงี้ย
เออ
มาเดี๋ยวลองใส่ดูเขามีให้ใส่นะคะแต่ระวังตก นี่แต่ว่าอันนี้ก็จะมีตุ้งติ่ง
อันนี้สวยไหมนี่
สวยค่ะแต่ว่า
อันนี้เหมือนคนจีน
แต่ว่ามันจะลงนิดนึง ไปนึงนะ มาเดี๋ยวเราไปหาอันที่ใช่ก่อนแต่คือวันนี้น้องฟิวแต่งออกดำๆครีมๆนะคะ
อ่ะ
โอ้โหแม่เต็มเลย
อ่าเลือกเลยค่ะ
ว้าอุ้ย
โอ้ยสีน้ำเงินนั่นน่ะฟิว
แม่เล็งไว้ตั้งนานแล้วเสียเงิน
นั่น สวยไหม
อุ้ยมีตัวใน Frozen ด้วยนะคะ ไปทุกคน คือน้องฟิวอยากได้อันนั้น
ฟิวเอลซ่า
คือหนูอยาก
อ๋อขอบคุณค่ะดีค่ะ
ค่ะ เออค่ะ คือนี่หนูอยากได้อันนี้ ฝั่งนี้แต่ว่าไม่อยากได้ที่คาดมาสีแดงนี่มันคือมิกกี้นะคะ อันนี้
เขาให้ลองเนาะลองจนกว่า จะเจออันที่ใช่
พอใจ ใช่เหมือนสวมมงกุฎเลยอะ
เออเป็นไงหันหน้ามาสิ
อุ้ยเป็นไงสวยไหม
เข้าไหม
รู้สึกว่ามันก็เข้าธีมอยู่คือน้องฟิวชอบอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราลองใส่ก่อน
อ่า อ่าได้
ว่าเออมันใช่ไหม แต่ว่าอ่ะอันนี้คือ choice แรกนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปส่องอันอื่นก่อน
อ่าได้
คืออันนี้มันเป็นอันที่แบบน้องฟิวชอบรู้สึกว่าเรอุ้ยแม่ฝั่งนู้นเต็มเลย
อ๋อ
Headwear นะคะ ไปค่ะ แม่ต้องใส่นี้ไหม
ฮะ ไม่เอา
<laughs> Spider-Man ดัมโบ มี Green Man นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Toy Story
อันนี้สวยนะฟิล
ดัมโบเหรอคะ
อืม
นี่แม่แบลๆข้างล่าง นี่เป็นหัวด้วยนะแต่คืออย่าต้องเช็คกันนี่ฝั่งนี้ ก็จะเป็นพวกมินหัวมินนี่หมดเลย
ใช่
สีดำไหมน้องเฟยขอลองสีดำ
อ่าได้มา
เดี๋ยวว่าต้องลองอันนี้ อันนี้ดีกว่า มาเดี๋ยวไปลองตรงกระจก อันนี้มีกระจกใหญ่
นี่
ช็อปมินนี่ ก็จะเป็น feel แบบดำใส่ dark ไปเลย
อ่า
แต่อันนี้ก็สวยนะ พูดก็พูด
มันก็จะดำไปเลยนะเข้ากับชุดใช่ไหม
อ่ะนี่เป็นไง
เออ เฮ้ยแบ๊วอ่ะ ชอบไหมอ่ะ
โอ้โหดูดีรู้สึกเป็นคนโตขึ้น
เออ
แต่คือเมื่อก่อนตอนเรามาครั้งแรกอะเราไม่เคยคิดจะมองที่คาดผมเลยนะ
มีแม่ซื้อเป็นคนเดียวเอง
ใช่ คนอื่นคือโอ๊ยไม่เอาแต่คือพอหลังๆอะรู้สึกว่ามันฮิต อุ้ยอันนี้สีกรงเหรอคะ
เดี๋ยวไปดูไปดูพี่ฟิล์มเขาเอาอะไร
นี่เป็นอลินาเบลเหรอ เบลมากอลินาเบลอลินาเบลเหรอ
ไม่เดินดูเฉย
อ๋อตกใจนะว่าอลินาเบลเบล
อืม
ถ้าไม่ลินนาเบลจะอะไรใส่เสื้อสีชมพู
ถือหน่อยค่ะ
ฮะแม่ดู พี่แดงก็จะเอาอันนี้แหละ <laughs> ไม่แต่เขาอยากได้อันนี้
มาเดี๋ยวเราขอดูกระจกก่อนนะคะ
อันนี้มันแบ๊วไปนะ
ไม่เอาอ่ะมันสูงเกินเดี๋ยวทุกคนเฟรมถ่ายรูปมันก็จะสูงด้วย ฝากเก็บนะคะพี่ฟิล์ม เพราะชุดหนูดำใส่กับอะไรมันก็เข้า จะใหญ่ไหม
โอ้โห มันต้องไปดูกระจกใหญ่ดู
ใช่เพราะกระจกอันเนี้ยกระจกเล็กมันจะแบนนะทุกคนแล้วมองแล้วมันจะไม่สวยนี่เราก็มีอันนี้ด้วยน้องฟิวอยากได้
อ่ะปะ เออ อะไร
ตัวที่มันติดติดแขนอะไรเงี้ย
อ่านี่ไง
สลิงกี้สลิงกี้น่ารัก
นี่ไง
เนี่ยมิกกี้ต่างๆนะคะ
อ่า
เนี่ยทุกคนเห็นไหม
แล้วพี่หนูแดงได้ยัง
ยังหนูก็ยังไม่ได้
หนูก็ยังไม่ได้
เออ
ใส่ไว้เฉยๆใส่สีดำแล้วขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกระจกใหญ่กันอันนี้
แต่เมื่อกี้น้องใส่สีดำสวย ปะ
สีดำมันอะ
นี่
ธรรมดา อันนี้คือ choice ที่สามนะคะคือเป็นนิกคือรู้สึกว่ามันก็สวยแต่ว่ารู้สึกว่าหูมันใหญ่ไปนะคะ ก็เลย
ถ้านั้นไม่มีตุ้งติ้งน่าจะเอาอยู่แล้วเนี่ย
อาจจะยัง ใช่ไหมหนูก็รู้สึกว่าแบบไม่มีตุ้งติ้งน่าจะสวยกว่า แต่มันไม่มีนะคะ ไปเดี๋ยวฟิวไปหาก่อน แต่น้องฟิวรู้สึกว่าหูดำอ่ะกำลังโอเค แต่ว่าอันนี้นะคะมันจะตกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวฟิวเช็คให้ว่ามันประมาณเท่าไหร่ มา คือในเครื่องคิดเลขเขามี feature ที่แบบว่ามันเป็นแบบ คิดเป็นเงินไทยให้เลยนะคะเดี๋ยวฟิวให้ดู โอ้ มันร้อยหกสิบเก้าใช่ไหมตัวที่เป็นนิกอะ ก็เท่ากับประมาณหกร้อยแปดสิบห้าบาทไทยนะคะแล้วก็มีฝั่งนี้ custom เองได้นะคะจะเป็นหัวน้องแบบเนี้ย น่ารักมาก
ไม่ได้อยู่กับเออนี่นะอยู่กับน้องผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจน้องฟิวจำไม่ได้
เขาอยู่กับน้องผู้หญิง
เนี่ยแต่ว่าพวงกุญแจเป็นสิ่งที่น้องฟิวจะมาตามล่าด้วย
หืม
เนี่ยน้องตัวอย่างเงี้ยอ้าน่ารัก เรามาถึงถิ่นแล้วนะคะทุกคน
นี่ไอตัวนี้ที่หนูชอบซื้อ
<laughs> หนูหรอไม่ใช่หนู ใช่ตอนน้องฟิวอาจจะมาตามหาม้าที่มันอยู่ในราพันเซล
นี่ ม้า
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวน้องฟิวหาหาเล็งๆก่อน แต่คือมันจะมีพวกคอคริสต์มาสอีกนะคะ เนี่ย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 อุ้ยน้องเต่า อย่างอันนี้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะคะร้อยสามสิบเก้าก็ประมาณห้าร้อย
อืม
ใช่เพราะที่คาดผมเมื่อกี้มันร้อยห้าสิบกว่ามันก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยนะคะ อุ้ยอันนี้คอ คอครบรอบยี่สิบปีหรือเปล่าใช่ คอครบรอบยี่สิบปีนะคะแล้วก็มีการ์ดด้วย เฮ้ย <laughs> ช่วงนี้เราติดสุ่มการ์ด คืนนี้เราพามาช็อปก่อนนะคะเพราะว่าเราอะอะก็อายุเยอะกันมากแล้วก็อาจจะไม่ได้เน้นแบบ
เครื่องเล่น
เนี่ยใช่ไม่ได้เน้นเครื่องเล่นขนาดนั้นก็พามาช้อปปงช้อปปิ้งตามประสา
ฟิวฟิว
จ๋า
อันนี้
อ๋อเป็นเหมือนพวงกุญแจไหมคะ
ใช่
ไปแต่ว่าน้องฟิว เออนะคะ หาโซนก่อน นี่แม่เขาบอกให้ถ่ายโซนแถวๆนี้ หาหัวก่อน ทุกคนแม่เรียกใหญ่เลยฟิวฟิวฟิว ไหนแม่เจอสิ่งนี้ใช่เหรอ
สวยไหม
สวย แบ๊วเลย
เนอะ
ชอบไหมคะ อ่ะ ลองใส่
เหมือนเด็ก <laughs> อุตส่าห์ว่าพ่อหมวกเขามีจุก
ขึ้นขึ้นมา ปิ้ง ไหนลองลอง หมวกในหมวก ก็น่ารักดี ไหนหันมา
เออเท่นะ
เอาไปดูไปดูไปดู
หรือไม่จะถอดหมวกออกก่อนโอ้
ก็น่ารักดี
แม่ แม่เคืองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแซว
ปอมปอม
เออ
นี่คิดถึงพ่อ
เออ
ถ้าโต๊ะมันมีฝั่งโน้นอีกนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแยกเดินไปก็ได้ค่ะ
ได้
เดี๋ยวน้องฟิวดูแลแม่เอง
โอเคเดี๋ยวเขาไปไหนกันแล้วอ่ะ
ไปค่ะ ไม่รู้ให้เขาอยู่กับสองคนพี่น้อง
อ่า
นี่มันมีทางทะลุฝั่งนี้ค่ะ คุณคุณแสงเดือน ไปเดี๋ยววันนี้นะคะ อยู่ในช่วงน้องฟิวแสงเดือนพาทัวร์ดิสนีย์แลนด์นี่ฝั่งนี้จะเป็น Duffy and Friends นะคะ เต็มเลย
เนี่ย
โอ้โห คลังแสง
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
มาน้องฟิวพร้อมกดเครื่องคิดเลข กี่ดอลนะคะหนึ่งหกเก้าก็ประมาณหกร้อยแปดสิบห้านะคะ โดยประมาณ
เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยตัวเล็ก
หกเจ็ดร้อย ตัวเล็กๆ แม่บอกชอบ
ๆเอาไปห้อยอันนี้ไง
โอ้ยแม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แจไงเอ้ยห้อยโทรศัพท์ไง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อ
ฝั่งนี้มีหมีภ
โอู้
เฮ้ย อะไรคะ ชอบก็จัดมา เดี๋ยวใส่ให้ อ่ะแม่ถือนะคะ
เดี๋ยวแต่ให้แม่เนี่ยนะ
นี่ไง
เหลืองเลยนะ
ก็หมีภูเหมือนซอ <laughs> ซันเดือน
ใส่ขายของนะ
<laughs> เอาไหมคะ
ไม่
ไม่เอาแม่บอกไม่ผ่าน อ่ะถอดออกมาค่ะ
มันโบใหญ่ไป
คือบอกเลยนะว่าเราน่าจะช้อปปิ้งนานอ่ะทุกคน
อืมโอ้ยเสื้อสวยไหมลูก
สวยนะคะ ไปน้องฟิวเปลี่ยนใส่เลย อุ้ยไม่บาไม่หนาด้วย
ใช่ไหม
อุ้ยหนูอยากหาเสื้อแบบนี้ใส่อ่ะ
ชอบป่ะ อ่ะตัวเท่าไหร่
แต่ว่าอย่าไปดูอย่าไปดูฝั่งหนูก่อน
ดูตัวเท่าไหร่ก่อน
สี่สองเก้าค่ะ โหหมดเลยนะเนี่ย ยัง
เกือบสองพัน
พันเจ็ดโอ้โห แต่น้องฟิวอะจริงๆอะน้องฟิวอะอยากได้เสื้อแขนยาวใส่นะรู้สึกว่าเสื้อตัวเนี้ยมันดูตันมาก
นู่นเครื่องหัวตรง
แบบใส่เสื้อธรรมดาธรรมดาน่ารักน่ารักมันก็ดูน่ารักแล้วอะแต่คือตอนเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ที่คาดหัวเราก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
ก็จะถ่ายรูปมาก็จะทำแม่งทำแม่งใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเหมือนเราไม่ครบสูตรอะตอนเนี้ย เจอแล้วเจอแล้ว แม่ นี่
เออ
อันอย่างนี้ที่น้องฟิวหาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใส่
อ่ะอ่ะสวยนะเพราะมันไม่มีตุ้งตุ้งติ้งข้างล่าง
ใช่ มันก็เป็นแค่แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
เอ้ยสวยสวยสวย
แม่เอาไหมคะ เดี๋ยวเผื่อน้องฟิวจะเอาสีดำไหม
อ๋อไม่เอาสีนี้ว่างั้น่อ่าใส่หัวแม่สิ
ใช เผื่อ นี่ขอน้องฟิวไปดูกระจกก่อนทุกคนไปดูกระจกกัน
อ่ะไป
เนี่ยคืออันเนี้ยคืออันนี้น้องฟิวตามหาตุ้งตุ้งติ้งติ้งธรรมดา นุ่มๆ เนี่ยแค่นี้ก็สวยละสวยไหม
อ่ะมาใส่ให้แม่ดูสิ
อ่ะ ถือนะคะ จุ๊บ
เอาไม่กลับฝั่งเหรอ
นี่ อ๋อ โอ้โหเข้ากันเลยเนี่ย
เหมือน
ละมุน
เหมือนพา มาช้อปปิ้งเลย
เป็นไงคะ
ได้ไหม
หรือว่าอยากได้อันอื่นไหม
ได้ไหมล่ะ
ได้นะก็เข้ากับสีเสื้อแม่มันก็นุ่มๆดี
อ่า
อันนี้เท่าไหร่อันนี้ก็หนึ่งหกเก้าเหมือนกัน
อืมอลังการเกิน
ประมาณหกเจ็ดร้อย อันนี้ใช่ไหมคะ
อืมได้
แล้วแต่แม่ นี่มีผ้าพันคอด้วย
ไม่มันสี อืม
มีผ้าพันคอด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หมวก
หมวก ดูว่ามันสวยไหม
ก็น่ารักดี เฮ้ยอันนี้นี่ ก็น่ารักแต่น้องฟิวอยากได้เสื้อ
อันนี้มันเล็กไปไหม
ไหนคะอาจจะเป็นของเด็ก แต่น้องฟิวอยากได้เสื้อแต่ว่าไม่ใช่เสื้อหมีภูได้ไหม
นี่ไง
ไม่เอาอ่ะมันจะไอ้นั่นเกินแต่น้องฟิวชอบทรงเสื้อหมีภูนะมันน่ารัก ไหนเสื้อหมีภู ไหนนะ เนี่ย คิดว่าหนูใส่แล้วมันจะน่ารักไหม
น่ารัก
แต่ว่าหนูก็จะไม่ไม่เหลือตังค์ใส่แพนโดล่านะคะ นั่นแหละประเด็น
ไปดูแพนโดล่าก่อนเลือกค่ะออกค่อยมาเลือกเสื้อ
แล้วน้องฟิวจะแต่งตัวถ่ายรูปยังไง
อ๋อ
ใส่ไหนคะ เนี่ยอันนี้มันเป็นหมีภู ใส่น้องฟิวก็จะเป็นเงี้ย
เออ
ก็น่ารักดีนะ โอ้ยเอาดีไหมอ่ะ
นะอันนั้นเอสป่ะ
อันนี้ เอ็ม ค่ะ
เออ หนูลองสวมเลย แต่ถ้าหนูไม่ใส่ไอตัวสีดำอ่ะ ใส่ตัวเอสีเอเอสได้แต่ถ้าหนูจะเอาแบบเอาไว้ไปคลุมที่บ้านก็ เอ็ม
เดี๋ยวจะใส่ตรงนี้แหละค่ะ
เออ
เฮ้ยหรือว่าปีนี้เราจะมาตีหมีภูไม่เอาอ่ะมาดิสนีย์แลนด์มันต้องเป็นหูหมีสิ
เออ
สรุปนะคะที่เราหลอยมาคือทุกคนตกใจไหมจากเสื้อของน้องฟิวที่เป็นสี
ดำ
ดำคอเต่าตอนนี้ก็กลายเป็นสีครีมนะคะเป็นหมีภูนะคะแล้วก็มีเป็นน้องนกฮูกนะคะจำไม่ได้ว่ามาจากเรื่องอะไรใช่เกาะแล้วก็มีเป็นหูมินนี่นะคะเป็นสีออกครีมๆขนๆนะคะส่วน outfit ของแม่ก็จะมีเป็นนี่เป็นที่คาดผมนะคะลาพันเซลแล้วก็มีเป็นน้องตัวนี้นะคะจำชื่อไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไรแต่ว่าอยู่ใน
เกาะ อ่า อ่า
Duffy and Friends
ค่ะ
นี่เป็นตัวเกาะแขนนะคะ outfit วันนี้ของเราสองคนโอเค
เรียบร้อย ไปพร้อมถ่ายรูปแล้ว
เอ้ยอันนี้ outfit เพิ่มมาสองตัวเลยโอ่ง
สาม อันนี้ซื้อใหม
ไม่ตัวตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวเพิ่มมาสองตัว
่ อันนี้ฟิวซื้อให้ ดูดิมันผูกโบด้วย อันนี้ก็น่ารัก
อุ้ยตัวนี้อยากอยากได้โบมาผูกบ้างอ่ะแล้วก็หัวเป็นลินาเบลดอกไม้นะคะ
โอ้โหเฮ้ย
นี่ดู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 
เอ้ย
เอ้ย
แล้วทำไม
ไอหนุ่มหน้าคุณ
เธอเป็นไอ้นี่เหรอหมีภูเหรอ
ไม่เพราะว่าเสื้อหนูมันเป็นอันนี้ไงอ๋อมันเป็นอยู่ในเรื่องหมีภูเหรอ
ใช่
เห็นไหมล่ะหรือว่าเราตรงธีม
ไป
นี่ต่อมา
แพนโดล่า
แพนโดล่านะคะทุกคนคือมันมีคอลเลกชันลินาเบลแต่คือตอนเนี้ยน้องฟิวเหลือประมาณ หนึ่งพัน กว่าฮ่องกงดอลลาร์ประมาณ
ซื้ออะไรได้อะ
ได้มันเท่าไหร่นะแม่เหลือตั้ง สี่พัน
สี่พันกว่า
สี่พัน กว่าๆนะคะ แล้วคือน้องฟิวอะอยากได้ปราสาทมาก นี่นะคะคือแพนโดล่านะคะทุกคนไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนอันนี้คือแพนโดล่าน้องฟิวตอนนี้นะคะ ก็คือดิสนีย์เยอะมาก ก็คือไม่เคยนอกใจดิสนีย์เลยมีทั้งเดซี่หนูมินนี่ลาบาเซลเต็มไปหมด ไปค่ะไปดูกัน คือน้องฟิวอยากได้ปราสาทนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แต่คือส่วนใหญ่อะมันก็เกือบพันดอลหมดเลย เฮ้ยอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้
แต่จริงๆเขาบอกว่าร้านนี้เขาคือปราสาทแล้วลูก
คาวาอี้ นี่เห็นไหมคนญี่ปุ่นเขายังบอกว่าคาวาอี้เลย แม่อยากได้อันนี้
เจอปราสาทยังคะ
ยังไม่เจอสนุเจอนี้
ฟิวฟิวลินนาเบลฐานดาว
เนี่ยกับอันเนี้ยแม่
อ๋อนี่ไงเจอหมวกเหมือนกัน
แล้วก็สเตลล่านะคะ แล้วก็อันนี้ ที่คาดผม
อ๋อเป็นเส้นเส้นหัวลินนาเบล
ใช่
กล้องชนกล้องเป็นหนึ่งที
ใช่ ไหน แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
มีคนล้มละลายอ่ะ
รองเท้าแก้วก็มีนะคะ แต่น้องฟิวไม่เห็นปราสาทเลย นี่ไงไม่มีปราสาท นี่ทุกคนปราสาท เนี่ยมันคืออันเนี้ยทุกคนเห็นปะ อันนี้ปราสาทนะคะ แล้วก็มีหมวกอันนี้ พี่ฟิล์มนี่ไงปราสาท
ใช่ แปดเก้าเก้า
ใช่หรอ
แปดเก้าเก้า
อ๋อ คือมันดึงไม่ได้เนอะหนูก็กลัวอยู่ตั้งนาน แม่ถือนะคะ
อ่า
น้องฟิวขอเช็คพาราก่อนนะคะ
ไม่แต่อันนี้เป็นปราสาทไอ้นี่มันไม่ใช่
นี่ถือนี่ถือกล้องถือกล้อง
อ๋อ
ปราสาท official นะมันเป็นปราสาททิงเกอร์เบล
อ้าว
หนูต้องไปดูปราสาทดิสนีย์ลูกถ้าหนูจะเอาอ่ะ
ใช่ต้องมาดูข้างในแหละ
ไป
ฝั่งนี้น่าจะยังไม่มีอะไร
ไม่แต่น้องฟิวขอเช็คพาราก่อน อันนี้เท่าไหร่
อ๋อเขาอยากได้
แปดสี่เก้าอันนี้คือยังมีอยู่ปะ
เจ็ดเก้าเก้า มาเดี๋ยวเรามาเช็คกัน ถ้าเจ็ดเก้าเก้า สามพันสอง เท่าไหร่คะ
เอ่อแปดสี่เก้า
แปดเจ็ดเก้า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
โอ้แพงกว่าเมื่อกี้อีกลูก
สามสี่สี่สอง
สบาย
สบาย
เออ exclusive เท่าไหร่อะ
เดี๋ยวขอกันว่าเท่าไหร่ เพราะน้องฟิวอยากได้ปราสาทมาก คือน้องฟิวตั้งใจมาเรื่องปราสาทเลยนะ รอบเนี้ย อันนั้นคือปราสาทนะคะแล้วก็
ฉันอยากได้พวกลินาเบล
ก็เอาสิ
ฉันเอาปราสาทด้วยดีปะแต่มันเป็น exclusive สีฟ้าเหรอ
ใช่ ก็คือมันเป็นปราสาทของฮ่องกง
สรุปเอาไหนคะสาว
Yes.
เอาเนี่ยเหรอ อื
สีแดงสักเส้นไหมคะ
Exclusive แล้วมันไม่นั้นอะ How much?
One zero nine nine.
One zero nine nine แพงกว่าอีกจ้า อันนี้แพงกว่าอีกจ้า
ใช่เหรอ
ใช่
อันไหนสีไหนแพงสีทองเมื่อกี้เหรอ
สีทองแพงประมาณสี่พันเลยอะ
อ้าว
พัน อัน นี้มันหนึ่งพันเก้าสิบเก้า
Eight nine nine eight forty nine แปดเก้าเก้าแปดสี่เก้า
เอ้ย
เอ้ยโอเค อันนี้แปดเก้าเก้าอันนี้แปดสี่เก้าถ้าฟิล์มซื้อนี้ก็จะถูกกว่า
เออ
ห้าสิบดอลลาร์ฮ่องกง
ฟิวบอกว่าตังค์หนูเกือบหมดเลยนะ
เออจริง
Is it Daisy?
Yes, from Thailand.
ขอโทรศัพท์หนูหน่อยครับ
Why no Donald? Where's the Donald?
<laughs> I like only Daisy.
อ่ะ
Oh, really? The exclusive have Donald and
เป็นไงพี่แดงได้อะไรมาบ้างเมื่อกี้อ่ะนี่
Peacock.
ฝากอยู่นี่
ในหัว
อืม
กระต่าย
มากับวัยรุ่นเป็นไงคะถูกใจไหม ลืมแก่เลยใช่ป่ะ
Rapunzel.
เดินไม่ทันเลยจ้ะ
Rapunzel you
นี่
เดินไม่ทัน เลยจ้ะ
This is the new one.
เหมือนแม่เดือนลืม
And the Pascal.
แก่เลยเห็นไหม
You want the Pascal?
Yes.
เออ
มีคาดผมกันทุกคน
On TikTok, um,
นี่ดูอยู่เนี่ย
it's like a can change color.
ดูอะไร
ดูมิกกี้เมาส์
Can change color.
Thirty six.
กวนตีน
อ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะว่าฟิลเขาเอาอันไหน
อุ้ย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราออกจากร้านแพนโดล่าแล้วนะคะ คือแบบโอ้โหอยากได้หลายอย่างมากคือตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเอาปราสาทที่มันเป็น Exclusive ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะแล้วคือ
โนด
ที่มันจะมีแค่เฉพาะฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมคือแต่ละดิสนีย์แลนด์อะคือเขาจะมีปราสาทแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันแล้วมันก็จะเป็นแบบว่ามีแค่เฉพาะประเทศนั้นๆใช่ไหมคือต่อนแรกตั้งใจว่าจะเอาอันนั้นแต่ว่า
ใช มันไม่เข้า
ใช่เพราะมันเป็นสีฟ้าเลยทุกคนสีฟ้าแบบเหมือนปราสาทตรงนั้นอะ
อ่าใช่
อันนี้คือปราสาทคือมันเป็นสีฟ้าอย่างนั้นเลยแล้วคือของน้องฟิวแบบมันชมพูทั้งอันเลยแป๊บนึงนะ
อ่า
เดี๋ยวให้ดู
ก็เลยต้องเปลี่ยนใจ
คือของหนูว่ามันชมพูทั้งอันเลยใช่ก็เลยเอาเป็นอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เป็นปราสาทเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นที่เขาบอกว่าเหมือนมันเป็น continue อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าก็สวยอยู่
เหมือนแบบ เป็นปราสาทที่นี่นี่แหละ
อืม
เนี่ย สี rose gold นะคะ
สวย
คือที่มันเป็น exclusive อะถูกกว่าอันนี้อีก <laughs> exclusive มันประมาณ แปดเก้าเก้าฮ่องกงดอลลาร์นะคะ แต่ว่าสี
ค่ะ
rose gold อะหนึ่งพันเก้าสิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์ก็คือประมาณ สี่พันสี่ร้อย เลขกลมๆ
ค่ะ
ใช่ แล้วคือน้องฟิวอะมีงบทั้งหมดเท่าไหร่นะ ในการมา หกพัน ตอนนี้ติดลบแล้ว
ติดลบเยอะแล้วคาดผมก็แม่ซื้อให้
ใช่คือน้องฟิวอะซื้อเสื้อมาตัวใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คือ สองพัน ได้ เกือบสองพัน
อ่า
ประมาณ พันเจ็ดร้อย แล้วคืออันนี้อีกอะทุกคนก็คือโอเคติดลบแล้ว
ไม่เป็นไรที่เหลือแม่เลี้ยงว่างั้น
อืม แรงมากว้าว
มันก็คงต้องประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าแม่ไม่เลี้ยงแล้วใครจะเลี้ยง
เออ
ก็ไม่มีใครเลี้ยงแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ข้างหน้าของเราคือ
ปราสา
ปราสา
ท
ท
เรามารอบก่อนปราสาทเขา
เหมือนจะยังไม่เสร็จไหม
อะไรนะเขาทำใหม่
อ๋อเหมือนทำใหม่
อันนี้ ใช่อันนี้เสร็จแล้ว
ใช่ คือหลังจากนี้เนี่ย คือน้องฟิวน่าจะแบบมาซื้อของจุกจิกกลับบ้านพวกพวงกุญแจอะไรเงี้ย แล้วก็ที่เหลือก็คือจะกินละ อันนี้คือปราสาทนะคะทุกคน แล้วก็อากาศอะคือก่อนหน้านี้น้องฟิวอะใส่เสื้อนงเสื้อหนาวมาใช่ไหม แต่รู้สึกว่าแบบ ใส่แค่เนี้ยก็คือโอเคแล้ว ไม่ได้หนาวมาก ก็โอเค